สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู การตั้งคลาสนะครับ ของ เอ็ม ยู ห้าห้าห้าเจ็ดสี่เก้า นะครับ เขาตั้งระยะกันที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ตัว A จะเป็นระยะกดคลัตช์ของ พี ที โอ นะครับ จะวัด ฐานตรงนี้ถึงปลาย ตัวนี้ครับ จะอยู่ที่ระยะ ห้าสิบสองจุดห้า มิลนะครับ คือเวลาวัดเราก็ต้อง ใช้ไม้บรรทัดนะครับ กาดมาทางนี้แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ตั้งขึ้นครับ ห้าสิบสองจุดห้า หรือว่า สอง จุด ตัวนี้คันกดคลัตช์ที่กำหนด จะอยู่ สองจุดศูนย์เจ็ด นิ้ว มีสองค่าให้เลือกนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ คลัตช์การทำงานนะครับ หรือว่าคลัตช์ตัวรถ จะเป็นระยะ B นะครับ ให้วัด ระยะนี้นะครับ เห็นไหม มันจะอยู่ที่ ค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ สิบสาม มิลลิเมตรครับ ส่วนพวกนี้เป็นการวัด พวกหน้าคลัตช์ครับ ใครที่ปาดรังคลัตช์หรือว่าเจียนะครับ ให้ตั้งระยะเท่าเดิม เจียอย่าไปเจียพื้นมันนะครับ ให้เจียแค่ข้างในมันนะครับ สองด้านนะครับ เวลาคลัตช์หมดนะครับ ตระกูล เอ็ม ยู ครับ นี่ครับ ค่ามาตรฐาน ตัวนี้ วัดตัวนี้ถึงตัวนี้ ระยะ A ครับ ระยะ B ก็ วัดตัวนี้ถึงปลายตัวนี้ ประมาณนี้ครับ